ทุกคนตอนนี้ก็แม่นฮอดแล้วเนาะ เวลาแล้วเพิ่นก็จะเริ่มขบวนแห่แล้วเนาะขบวนทำอิฐก็คือจะแม่นพระสงฆ์เนาะเพิ่นจะนำพา
โฮเยอะโฮเยอะ ซาเยอะซา โฮเยอะ ไปโฮดังๆขอให้รวย ไปโฮดังๆขอให้เป็นเศรษฐี ไปโฮดังๆขอให้เป็นมหาเศรษฐี เอาโฮเยอะโฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮดังๆขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ อ้าวซาเยอะ โฮเยอะ เอาโฮโฮโฮ ซาเยอะ โฮเยอะ ไปโฮดังๆขอให้รวย ไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นมหาเศรษฐี เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปซาไปโฮดังๆขอให้รวย เอาโฮเยอะโฮ เอาซาเยอะซา
เนาะขบวนก็จะ เวียนไปแบบนี้ทุกท่านจนครบ3รอบเนาะมันจะบ่มีแบบว่ามี
เอาโฮ
ส่วนวรรคเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะเบิ่งเอาว่าขบวนในหนึ่งรอบนี่ได้แนวใดเนาะต้องเบิ่งอยู่ที่หน้าขบวนเนาะนำขบวนก็คือของขบวนของพระสงฆ์นั่นเองเนาะ
ดังๆไปโฮดังๆขอให้รวย ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี เอาโฮ
นี่นะทุกท่านก็คือประเพณีวัฒนธรรม ที่ชาวลาวมีการสืบทอดและมีการปฏิบัติมาเนาะก็คือการที่เขาจะได้เฮ็ดตามฮีตคองประเพณีทุกๆปี ทุกๆการปฏิบัติเนาะถึงว่าวันเวลาเปลี่ยนไปถึงวันเวลาจะผ่านไปเนาะแต่ก็ต้องได้ปฏิบัติแล้วก็ต้องได้เฮ็ดนั่นเองเนาะ มื้ออื่นเนาะหลังจากที่มีการแห่ อยู่ที่วัดศรีเมืองแล้วเมื่ออื่นก็คือจะเป็นไปแห่อยู่ที่บุญธาตุหลวงเด้อ
เอาจังหวะ
แห่ตั้งแต่บริเวณถนนหนองบอนเนาะเข้า
เปลี่ยนเอาเป็นจังหวะ
ภายด้านในของพระธาตุหลวง
ไวๆ เอาโฮเยอะโฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้รวย เอาโฮโฮโฮ ซาเยอะ โฮเยอะ ไปโฮไปซาดังๆสิถึกเลขมือนี้ เอาโฮเยอะ เอาซาซาซา เอาโฮเยอะ
ได้หนึ่งรอบแล้วทุกท่าน
ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้รวย ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นมหาเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆจะได้รวยสวยงาม เอาโฮโฮโฮ โฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้รวย เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปซาไปโฮดังๆขอให้รวย เอาโฮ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 
ยังบ่เห็นขบวนฟ้อนเนาะ บ่แน่ใจว่าขบวนฟ้อนของน้อง ที่เพิ่นเข้ามาประกอบส่วนหันอยู่แจอยู่ไสเนาะ
อาซาเยอะซา ผู้ใดโอ้ดังๆขอให้ถึงเลขหกโต โอ้เดือนที่หนึ่งขอให้ได้เงินใช้ทอง สำหรับญาติโยมที่ได้มา ห่วงแห่ปราสาทผึ้ง หลังจากที่จุดพิเศษคือบั้งไฟใหญ่ ที่ออกตนญาติโยมอาจจะไม่ได้เคยเห็น ปีนี้ จะได้ให้ทางคณะรับผิดชอบทางบั้งไฟคือสร้างใหญ่ เพื่อจะได้มาจัดวางและจะได้จูบบั้งไฟบูชา สำหรับญาติโยม ที่แรกของวัดก็จะเข้าพากันกลับเด้อ ออกตนญาติโยม อดใจรอ เฮาอยากชมของที่งามๆ อลังการ ต้องอดใจรอเด้อ ออกตนญาติโยมทั้งหลาย เอา
ทุกๆ ปีก่อนจะฮอดมื้อแห่ปราสาทผึ้งที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็คือจะมีบุญอยู่ที่วัดศรีเมือง ก็คือจะเป็นค่ำคืนของ 13 ค่ำเดือน 12 นั่นเองเนาะ คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เนาะ อันนี้ก็มีเป็นภาพบรรยากาศของบุญอยู่ที่วัดศรีเมือง อันนี้เป็นการปฏิบัติมาตั้งแต่โดนนานของชาวลาวของเฮาอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องมีการแห่ปราสาทผึ้งอยู่ที่วัดศรีเมืองในค่ำคืน 13 ค่ำเดือน 12 เนาะ แล้ว 14 ค่ำเนาะ ก็คือจะเป็นมื้อถัดไป ก็จะแม่นแห่ปราสาทผึ้งเนาะ เข้าในพระธาตุหลวง อันนี้แม่นเป็นฮีตคองที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โดนนานกันแล้ว แล้วหลังจากแล้วบุญธาตุหลวงแล้วเนาะ ก็จะเป็นมื้อค่ำหนึ่ง ก็จะเป็นมื้อที่ว่าจะมีบุญเนาะ อยู่ที่วัดองค์ตื้อเนาะ แห่ปราสาทผึ้งเนาะ จากวัดองค์ตื้อไปที่วัดอินแปงเนาะ อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เฮาจะเห็น แล้วก็เป็นการปฏิบัติเนาะของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมแล้วก็เบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่ที่วัดศรีเมืองในปีนี้จะเป็นแนวใด จะมีความงามแนวใด แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวลาว โดยเฉพาะก็แม่นบ้านใกล้เฮือนเคียงแถวๆ นี้เนาะ เพิ่นก็จะมาร่วมบุญ สำหรับวัดศรีเมืองนี่ก็แม่นเป็นวัดเก่าวัดแก่ แล้วก็เป็นเสาหลักเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์เฮาเนาะ ทุกท่าน อันนี้ก็แม่นเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โดนนานเฮาแล้ว แล้วก็มีเรื่องเล่าเรื่องราว มีฮีตคองประเพณี มีเอิ้นว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะ สำหรับวัดศรีเมืองของเฮานี่ นี่ อันนี้ก็โมงนี้ละแม่นถือว่าการท้อนโฮมเนาะ ของมวลชนที่จะเข้ามาก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว ต่อจากนี้ไปเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดพิธีทางศาสนาก่อนที่จะมีการแห่อย่างเป็นทางการเนาะ ก็สิประมาณ 17 โมง 30 เด้อทุกท่าน
ทุกหมู่เหล่าเนาะ ได้ล้อมรวมกันสามัคคี ขวนขวายมา
19 โมง 35 นาที มวลชนก็หลั่งไหลเข้ามาเต้าโฮมอยู่ที่ภายด้านในของเดิ่นวัดศรีเมืองแล้ว พร้อมกับปราสาทผึ้งเนาะ เพิ่นมาตั้งแต่จากบ้านต่างๆ เข้ามาตุ้มโฮมอยู่ในเดิ่นวัดนี้เนาะ เพื่อเข้าร่วมพิธีตอน 20 โมง 00 เนาะ เพิ่นก็จะเริ่มพิธี หลังจากนั้นก็จะมีการแห่อ้อมสิมนี้เป็นจำนวนสามครั้งเนาะ แล้วก็ถือได้ว่าเสร็จสิ้นพิธี แล้วก่อนที่จะนั้นเพิ่นก็จะนำเอาปราสาทผึ้งนี้เข้าไปถวายอยู่ภายด้านในของสิมนี้ก่อนนั่นเองเนาะ ก็ถือได้ว่าตามลำดับขั้นเนาะ ก็ต้องได้รอท่าถึงเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาตื่มติดๆ อยู่ดอกทุกท่านเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศ
ขออนุญาตผ่านไล่สื่อค่ะ
งดงามในทุกท่านเนาะสำหรับวัดศรีเมืองก็เด้อ
กรรมการพระอาจารย์พงษ์พระอาจารย์สมพรตอนนี้ก็ฟ้องกันสัญญาณได้กันไหนเด้อ
งดงามหลายเด้อทุกท่านเนาะทางด้านในวัดศรีเมือง
มาเอาไม้ทางดัน ปากใส่ศรัทธาแม่ ออกนอนแดงไสยาลาชได้มีปัจจัย500,000 กีบสาธุ ศรัทธาครอบครัวแม่ออกกองแพงไสยาลาชได้มีปัจจัยหวังพัฒนาทางคณะสงฆ์ในคนเดินหน้าเงินกระไดบริจาคให้
19 โมง 50 นาทีอีก 10 นาทีเนาะพิธีเพิ่นก็จะเริ่มแล้วตอนนี้ก็แม่นมวลชน
แน่เกี่ยวจะได้มีคนเดียวทั้งเกิดสาป่าสาบานจ่อยใส่ใส
หลั่งไหลเข้ามาบริเวณภายด้านในเรือนของ
สิ่งงานใครของทองอะไรมาห่วมเงินอะไรมาถมดังอธิตะเลนะ
วัดศรีเมืองแล้วเนาะตอนนี้ก็แม่นเริ่มตั้ง
เรียกมโนสุขังบรังมันเยินมันเยินเด้อตามด้วยศรัทธาแม่ตู่คำคุณ
หน้าแถวแล้วเนาะ ก็เห็นได้ว่าหลายอีหลีเนาะทุกท่าน
บันดอนประใหม่ได้มีปัจจัยพัฒนา
มวลชนที่เข้ามาในปีนี้ทุกๆปีเนาะคือที่ข่าวว่าข้าพเจ้าว่าไปในเบื้องต้นท่านแล้วว่า
200,000 กีบสาธุ พัฒนาเป็นเด้อแม่ออกปิ่นคำ
ก่อนที่จะมีพิธีแห่ปราสาทผึ้งเนาะ
กระมีปัจจัยโมทนาในงานบุญเฉลิมฉลองหลักเมืองจำนวนปัจจัย
เข้าไปในเดินพระธาตุหลวงก็คือ 14ค่ำเดือน 12 เนาะก็คือ
100,000 กีบสาธุ
ค่ำคืนของ 13 ค่ำอยู่ที่วัดศรีเมืองนี่เพิ่นก็จะมี
ตามด้วยศรัทธา แม่ออกศรัทธาแม่ออกอะไรสาธุ
ทางพิธีทางศาสนาเนาะบุญเสาหลักเมืองนั่นเองเนาะก็คือจะมีแห่ปราสาทผึ้งนี่ทุกคนเนาะหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว
ฮัลโหล
หลายเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอย่างชมภาพบรรยากาศโดยรวมลองมาก่อนเนาะ
ญาติโยม นะตอนนี้มันกำลังตั้งขบวน
อันนี้เป็นการเต้าโฮม ตั้งขบวนเนาะทุกท่าน
ที่จะได้ เคลื่อนขบวนแห่เป็นทางการ
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้ว
เอาตนญาติโยมที่มาแห่ให้นำเอาปราสาทมาต่อแถวกันก่อนเด้อแมวบอกเด้อ ที่ได้นำเอา
ก็เริ่มแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นจะนำขบวนต้องเป็นพระสงฆ์
ปราสาทผึ้งมา และตอนนี้ทางคณะกรรมการกำลังจัดขบวนแห่
ครูบาอาจารย์เนาะ
สำหรับออกตนญาติโยมมวลชนทั่วไป ยับถอยหลังมาก่อนออกตนญาติโยมยับมาก่อนยับถอยหลัง จัดเรียนเป็นแถวก่อนออกตนญาติโยม
นำขบวน
เพราะว่าทาง เบื้อง ทับอิฐขบวนทับอิฐจะเป็นขบวนของพระสงฆ์ ขบวนถัดมาจะเป็นการนำ ขันนครหลวงขันเมือง พร้อมด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิออกตนญาติโยมมวลชนทั่วไป จะเดินพร้อมทาง เจ้าหน้าที่รับผิดชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้จัดสรร
เริ่มแล้วเนาะ ยังอีกน้อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็จะเริ่มในขบวนแล้วเนาะ
ความเป็นระเบียบ
ขบวนทำอิฐเนาะก็คือ
เพื่อจะได้
ที่โฆษกท่านว่าไปเลยเนาะก็คือจะแม่นเป็นขบวนของพระสงฆ์
เตรียม ในการแห่ ปราสาทผึ้ง เนื่องในบุญเฉลิมฉลองหลักเมืองประจำปี
ของพระสงฆ์เนาะ ก็ถัดต่อไปก็คือจะแม่นการนำถัดต่อไปก็คือจะแม่นในภาคส่วนต่างๆที่เข้ามานั่นเอง
พ.ศ. 2025 เหตุสืบทอดตามเหตุของประเพณีวัฒนธรรมอันดีอันงาม และตอนนี้ทางคณะกรรมการคณะรับผิดชอบ การจัด ขบวนแห่ปราสาทผึ้ง กำลังเตรียมนำเอาปราสาทผึ้งที่เตรียมไว้แห่ได้ลงมา และตอนนี้ก็มีทางคณะรับผิดชอบ เพิ่นกำลังจัดเตรียม
ทุกคน ตอนนี้ก็แม่นฮอดแล้วเนาะ เวลาแล้วเพิ่นก็จะเริ่มขบวนแห่แล้วเนาะ ขบวนทำอิดก็คือจะแม่นทางพระสงฆ์เนาะ เพิ่นจะนำพา
ซาเยอะซา โฮเยอะ ให้โฮดังๆ ขอให้รวย ให้โฮดังๆ ขอให้เป็นเศรษฐี ให้โฮดังๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี โฮเยอะ โฮเยอะ ซาเยอะ ให้โฮดังๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ อ้าว ซาเยอะ โฮเยอะ เอาโฮ โฮ โฮ ซาเยอะ โฮเยอะ ไปซาดังๆ ขอให้เป็นเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปซาไปโฮดังๆ ขอให้รวย เอาโฮเยอะโฮ เอาซาเยอะซา
เนาะ ขบวนก็จะเวียน เวียน เวียนไปแบบนี้ทุกท่าน จนครบสามฮอบเนาะ มันจะบ่มีแบบว่ามีส่วนวักเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเฮาจะเบิ่งเอาว่าขบวนในหนึ่งฮอบนี่ได้แนวใดเนาะ ต้องเบิ่งอยู่ที่หน้าขบวนเนาะ นำขบวนก็คือของขบวนของพระสงฆ์นั่นเองเนาะ
ไปโฮดังๆ ขอให้รวย ไปโฮไปซาดังๆ ขอให้เป็นเศรษฐี
นี่แหละเนาะทุกท่าน ก็คือประเพณีวัฒนธรรมที่ชาวลาวมีการสืบทอดและมีการปฏิบัติมาเนาะ ก็คือการที่เฮาจะได้เฮ็ดตามฮีตคองประเพณีทุกๆ ปี ทุกๆ การปฏิบัติเนาะ ถึงว่าวันเวลาเปลี่ยนไป ถึงวันเวลาจะผ่านไปเนาะ แต่ก็ต้องได้ปฏิบัติ แล้วก็ต้องได้เฮ็ดนั่นเองเนาะ มื้ออื่นเนาะ หลังจากที่มีการแห่อยู่ที่วัดศรีเมืองแล้ว มื้ออื่นก็คือจะแม่นไปแห่อยู่ที่บุญธาตุหลวงเด้อ แห่ตั้งแต่บริเวณถนนหนองบอนเนาะ เข้าภายด้านในของพระธาตุหลวง
ไวๆ เอาโฮเยอะ โฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไป สาดังๆขอให้รวย เอาโฮโฮโฮ ซาเยอะ โฮเยอะ ไปโฮไปซาดังๆสิถึกเลขมือนี้ เอาโฮเยอะ เอาซาซาซา เอาโฮเยอะ
ได้หนึ่งรอบแล้วทุกท่าน
ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้รวย ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นมหาเศรษฐี ไปโฮไปซาดังๆจะได้รวยสวยงาม เอาโฮโฮโฮ โฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้รวย เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปโฮไปซาดังๆขอให้เป็นเศรษฐี เอาโฮเยอะ ซาเยอะ ไปซาไปโฮดังๆขอให้รวย เอาโฮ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 
ยังบ่เห็นขบวนฟ้อนเนาะ บ่แน่ใจว่าขบวนฟ้อนของน้อง ที่เพิ่นเข้ามาประกอบส่วนหันอยู่แจอยู่ไสเนาะ
อาซาเยอะซา ผู้ใดโอ้นักกันขอให้ถึงเลขหกโต โอ้เดือนที่หนึ่งขอให้ได้เงินได้ทอง สำหรับญาติโยมที่ได้มา ห่วมแห่ปราสาทผึ้ง หลังจากที่จุดพิเศษก็คือบั้งไฟใหญ่ ที่ออกตัวญาติโยมอาจจะไม่ได้เคยเห็น ปีนี้ จะได้ให้ทางคณะรับผิดชอบทางบั้งไฟก็คือสร้างใหญ่ เพิ่นจะได้มาจัดวางและจะได้จูด ບັ້ງໄຟບູຊາ ສຳລັບຍາດໂຍມທີ່ແລ່ນຮອບວັດ ກໍຢ່າຟ້າວພາກັນກັບເທື່ອເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມ ອົດໃຈລໍ ເຮົາຢາກຊົມຂອງທີ່ງາມໆ ອະລັງການ ອົດໃຈລໍເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມທັງຫຼາຍ. ເອົາ ຂໍໃຫ້ເປັນເສດຖີ ໄປຫູໄປຕາດັງໆ ຂໍໃຫ້ເປັນມະຫາເສດຖີ ໄປຫູໄປຕາດັງໆ ຂໍໃຫ້ຖືກຫວຍລວຍເບີ ເອົາໂຮເຢີໂຮເຢີ ຊາເຢີ ເອົາໂຮໂຮໂຮ ເອົາຊາຊາຊາ ເອົາໂຮດັງໆ ຂໍໃຫ້ລວຍ ເອົາໂຮເຢີ ຊາເຢີ.
สำหรับการถวายปราสาทผึ้งก็ขอให้ทั้งออกตนญาติโยมของพวกเขาได้ ปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะกรรมการแนะนำจำนวนหนึ่งนี่แนะนำให้ทั้งออกตนญาติโยมของพวกเขาได้ เข้าไปทางด้านในสิม และอีกจำนวนหนึ่งเป็นขึ้นไปถวายอยู่ศาลาโฮงธรรม สำหรับออกตนญาติโยมที่บ่ทันได้เข้าไปทางด้านในสิม หรือบ่ทันได้ขึ้นไปในศาลาโฮงธรรมก็ ให้คิดให้ทางคณะกรรมการอยู่ทางภาคไซ อยู่ทางด้านลุ่มก็ขอให้ทางออกตนญาติโยมของพวกเขาได้ ปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะกรรมการแนะนำเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็เพื่อความจบงามเพื่อให้พวกเขาได้ประกอบพิธีครบถ้วนในการไหว้พระรับศีลในการถวายก็ขอให้ทางออกตนญาติโยมยืนกับที่ก่อนเด้อยืนให้ยืนก่อนให้ทางคณะกรรมการ แนะนำสถานที่แนะนำก่อน ให้ทางคณะกรรมการจำนวนหนึ่งได้ ขึ้นแนะนำให้ทางออกตนญาติโยมของพวกเขาได้ขึ้นไปทางศาลาโฮงธรรม หรือจำนวนหนึ่งที่ ขบวนนำหลังก็ให้คิดให้ทาง คณะกรรมการพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ภาคไซได้ ตอนนี้ทางขบวนของการนำของเมืองเราก็ถือว่า ขึ้นมาทางด้านในสิม เจริญพรเข้าไปทางด้านใน เข้าไปทางด้านในสำหรับของตัวการนำ ของตัวการนำทางเมือง ขอเจริญพร สำหรับพระญาติโยมปราสาทผึ้งทามา
หลังจากที่เพิ่นได้แห่อ้อมสิมเนาะจำนวน 3 ครั้งแล้ว
เอาในองค์แต่ละคนแต่ละท่าน
เพิ่นก็จะได้นำเอาปราสาทผึ้งเนาะที่
ตอนนี้ได้เวลาสมควรทางครูบาหรือว่าทางศิลวัตรจะได้นำพา
เมืองชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเนาะที่นำเข้ามาเพื่อจะนำเข้าไปถวาย
ถวาย ต่อไปพนมมือขึ้นเด้อบอกนะโมสามจบพร้อมกัน
อยู่ภายในสิมแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ด ตามพิธีศาสนาก็คือ
นะโม
ใน
ตั
งานนี้เนาะตอนหน้าไปหลังจากนั้นเนาะเพิ่นก็จะมี
สสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
การจุดดอกไม้ไฟเนาะเพื่อจะเป็นการถวายบูชา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นั่นเองเราถือว่าเป็นเสร็จสิ้นในงานบุญในครั้งนี้เนาะถือว่านี่ก็คือจะเป็น
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต
ภาพบรรยากาศเด้อทุกท่านเนาะอยู่ที่วัดศรีเมือง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ในบุญเสาหลักเมืองวัดศรีเมืองประจำปี 2025เนาะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต
ก่อนที่จะ
อะระหะโต
มีการแห่ปราสาทผึ้งที่เดินพระธาตุหลวงในมื้ออื่น
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ก็คือ
ขอตามหลังเด้อ
14 ค่ำเดือน 12 เนาะ
อิมานิ
อันนี้เป็นถวายแล้ว
มะยังพันเต บุพาวรานิ ปัจจยทนานิ สัพพะเลวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต
ตอนนี้ก็เฮ็ด
ภิกขุสังโฆ อิมานิ บุพาวลานิ ปัจจยทนานิ สัพพะเลวลานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทิคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปราสาทผึ้ง ให้แก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงหับ เมื่อหับแล้ว จงเกิดประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าน้อย แด่ก่อกาเทิน บุญกุศลผลทาน ทั้งหลายเหล่านี้ สาธุ อนุโมทามิ เจริญพร กันนำใน
ถือว่าเพิ่น
ปราสาทผึ้งมาเก็บ
ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถือว่าจบสิ้นแล้วเนาะต่อไปนี้ก็คือเพิ่น
สำหรับ ญาติโยมอยู่ทางข้างนอกให้
จะ
นั่งประจำที่คือีเก่าเด้อ
ม จุดดอกไม้ไฟ
กล่าวสาธุการพร้อมกันเด้อบัดนี้เด้อสาธุ สา
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ธุ
มื้ออื่นจะเป็นภาพบรรยากาศงานแห่ปราสาทผึ้งเนาะเข้าในเดินพระธาตุหลวง
สา ธุ อนุโม ทา ม
เดี๋ยวจะมีภาพบรริยากาศแนวใดเนาะข้าพเจ้าก็สินำพาทุกท่าน รับชมเพิ่มเติมเลยทุกท่าน
ต่อไปคารวะเด้อบัดนี้เด้อ เราจะได้ไต่ ไฟพร้อมกันคณะกรรมการรับผิดชอบไปเบิ่งกับไฟ พร้อมแล้วเราจะได้ ให้สัญญาณเราพร้อมกันเลยเอาหนึ่ง สองสามจุดแล้วเราถอยออกเลยจุดพร้อมกัน
ถอยออกเด้อ
ถอยออกก่อน จุดแล้วถอยออกก่อน นี่เป็นการ ออกตนญาติโยมคณะกรรมการ ทางออกตนญาติโยมที่เข้ามาเบิ่งได้ถอยออกเด้อ เพราะว่าสะเก็ดไฟนี่อาจจะถือออกตนญาติโยมเด้อ ถ้าว่า ถือแล้วทางคณะรับผิดชอบนี่ขอออกตัวก่อนว่าบ่รับผิดชอบ เพราะว่าออกตนญาติโยมต้องได้รักษาตนเอง ผู้ใดมีแมสปิดดังปิดปากกับปกได้เด้อ ควันนี่หอมขนาด ออกตนญาติโยมสูบเข้าไปนี่หอมขนาด